สวัสดีครับ มาดูของ เจ๊แต๋วกันครับ นี่ ของเก่าของเก่างวดที่แล้วครับ สองเข้าไปที่สองหก อันนี้ก็มาสอง แล้วก็มาสอง นี่เข้าไปที่หก แล้วก็สอง อ่าเศรษฐีพันล้านนี่ก็เข้าบ่อย งวดที่แล้วเข้าไปที่หก ฟันธง ชุดเดียว หก นี่หกสอง เกือบถูกอันนี้ด้วย ถูกสามตัวเลย ดู หน้านี้กัน งวดที่แล้ว คุณเห็นสอง บนเศรษฐี จับตามองหก สอง นี่ครับ เลขเด่นเลขเด่น เจ๊หวย รวย <coughs> นี่ คู่เงิน บน สอง นี่วิ่งบนตัวเดียว สอง นี่ก็ แจ็คพอตแตก สอง เข้าไปที่สองหก สอไลไทย นี่ก็เข้าหน้าทีทอง นะ อ่ะมาดูของงวดใหม่ครับ ของงวดใหม่นี่ คิดอย่างเชียนงวดที่แล้วเข้านะ สามศูนย์เลขเด่น <coughs> นี่ บน ล่าง บนล่าง เศรษฐีพันล้านครับเศรษฐีพันล้าน สองสามเก้า นักสู้ นักวิ่ง อ่างวดนี้ ฟันธงชุดเดียวสามบน เจ็ดสามล่าง <coughs> นี่ก็น่ามองนะนี่ มาดูของงวดใหม่กันของงวดใหม่ คุณเห็น เก้า บนเศรษฐี จับตามองสอง จะมาอีกไหม เดือน นี่ คู่เงิน คู่เงินล่าง เม็ดเดียว เม็ดเดียวนี่ไม่เข้างวดที่แล้ว ให้ฟันธงศึกล่างแต่ขึ้นบนครับงวดที่แล้ว ขึ้นไปข้างบนหกสอง งวดนี้มี ศูนย์สี่แปด ชุดเดียวมั่นใจ หก จะยังอยู่อีกไหม รอดูกัน รวยแน่นอน รวยแน่นอนก็เข้านะงวดที่แล้วเข้าไปที่สองตัวเดียว <coughs> งวดนี้ แจ็คพอตแตกไปที่สี่ อ่างเปา ไอไทย ล็อกล่าง หน้าที่ทอง คือตำหา งวดที่แล้วนี่สองเด่นจัดงวดนี้ ศูนย์ สี่ วี ไอ พี อ่า ส่วนมากอันนี้ก็ เราจะทำเป็นเลขดับนะครับ ปกติก็ทำเป็นเลขไม่น่ามาบนเฉยๆแต่งวดที่แล้วเข้าเต็มๆสอง มีแค่นี้นะครับสำหรับคลิปนี้ รอดูคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ